สวัสดีค่ะเมย์ เทเลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เป็นหัวข้อที่ สำหรับคนที่สนใจขายคอร์สออนไลน์ หรือว่าคนที่ถ้าคุณขายคอร์สออนไลน์อยู่ก็ เป็นข้อ เตือนใจที่น่าคิดเพราะว่าเป็นถือได้ว่าเป็นข้อผิดพลาดอันดับหนึ่งของคนขายคอร์สออนไลน์รวมถึงตัวเองด้วยค่ะ ที่ ที่พูดถึงก็คือคนที่ขายคอร์สออนไลน์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มจาก low ticket คอร์สราคาถูกหลักพันเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ทีนี้นะคะว่าคุณต้องการลาออกจากงานประจำเพื่อทำธุรกิจออนไลน์ที่บ้าน สมมติว่าเป้าหมายอยู่ที่ทำเงินให้ได้ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อปีจากการขายคอร์สออนไลน์ ถ้าหากว่าคุณขายคอร์สราคา สองพันห้าร้อย บาท คุณจำเป็นจะต้องหาลูกค้าหานักเรียนถึง หนึ่งร้อย คนทีเดียวเปรียบเทียบกับเมื่อหากว่าคุณตั้งราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ก็ต้องการก็จะต้องหาลูกค้าหานักเรียนแค่ สิบ คนเท่านั้น ก็คือตัวเลขแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ จาก สิบ คน เปรียบเทียบกับ สิบ คน หนึ่งร้อย คนก็ สิบ เท่า คุณต้องทำงานหนักถึง สิบ เท่าอะค่ะ การขายคอร์สให้คนแค่ สิบ คนนี่แน่นอนว่าง่ายกว่า หนึ่งร้อย คนอยู่แล้ว ก็เป็น จุดที่น่าคิด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าคุณมีนักเรียนแค่ สิบ คนเนี่ย คุณจะสามารถดูแลนักเรียนได้ทั่วถึงมากกว่า ก็สามารถที่จะให้ ความช่วยเหลือให้ support อะไรได้เต็มที่มากกว่าค่ะ แล้วอีกข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือ low ticket เนี่ย เพราะว่า low ticket คุณจะต้องออกคอร์สใหม่จะต้องมีทำการตลาด ถ้าว่าทุกครั้งที่ออกคอร์สใหม่ก็ต้องทำการตลาดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเป็น high ticket ก็รายได้ราคาต่อคอร์สไม่เยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องออกคอร์สใหม่อยู่ตลอดเวลา ก็คือทุก สองสาม เดือนประมาณนี้ เพื่อจะได้มีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอทุกเดือน และอีกอันหนึ่งก็คือทำการตลาดได้ยาก ถามว่าคุณมีคอร์สอะไรถึง ยี่สิบ คอร์ส อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์จริงของตัวเองอะค่ะ ถ้าหากว่าย้อนกลับเวลาไปได้ก็จะเริ่มจาก High Ticket แล้วก็จะทำแค่ หนึ่งถึงสาม คอร์สเท่านั้นค่ะ จะไม่ทำ ยี่สิบ คอร์ส ก็ที่ก็คือแบบต้อง ออกคอร์สใหม่อยู่ทุก สองสาม เดือนนะคะ ก็สรุปว่าให้เริ่มถามว่าคุณเพิ่งจะเริ่มธุรกิจนี้หรือว่าขายคอร์สอะไรมาแล้วก็แนะนำให้เริ่มจาก ห้าหลักก่อนนะคะ เพราะจะช่วยทำให้คุณสามารถลาออกลาออกจากงานประจำได้ภายใน สามถึงหก เดือนอย่างเร็ว อย่างช้า หกถึงสิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือคุณสามารถที่จะ โฟกัสสามารถที่จะทุ่มเทกับการทำงานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะแบบมี ยี่สิบ คอร์สประมาณนี้ ก็อีกอันนึงคือทำการตลาดได้ง่ายกว่าค่ะ ก็เป็นที่อ่าเพิ่งที่ตัวเองเพิ่ง เพิ่งเพิ่งค้นพบได้ไม่นานก็ ถ้าหากว่าคุณเพิ่งจะเริ่มธุรกิจขายคอร์สออนไลน์สนใจจะขายคอร์สออนไลน์หรือว่าขายคอร์สออนไลน์อยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ให้ ฝากเป็นการบ้านคุณคิดนะคะว่าคุณยังไม่ยังไม่มีคอร์สราคาห้าหลักเลยค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าคุณขายคอร์สราคาห้าหลักก็แนะนำให้มี coaching ก็คือมีคอร์สออนไลน์คือให้นักเรียนดูได้ ตลอดยี่สิบชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันต่ออาทิตย์แล้วก็ ให้อย่างทุกคอร์สของเมนี่เรียนได้ตลอดชีพนะคะถ้าเป็นคอร์สห้าหลักก็จะเพิ่มแนะนำให้คุณเพิ่ม coaching หนึ่งต่อหนึ่งด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เป็นการอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการฝึกความมั่นใจของตัวเองก็คืออยู่ที่ mindset จะต้องเปลี่ยน mindset จากแน่นอนนะคนที่ขายคอร์สหลักพันกับหลักหมื่นนี่มี mindset แตกต่างกันอย่างแน่นอนก็ต้อง ก็ต้องเริ่มจากตรงนั้นก่อนนะคะค่อยค่อยทำไปก็อย่างน้อยๆ ก็จุดประสงค์หลักวิดีโอคลิปนี้ก็คือต้องการที่จะปลูกเมล็ดพืชพันธุ์ให้คุณฝากไปคิดฝากไปเป็นการบ้านนะคะ อย่างก่อนที่เมย์จะออกคอร์สห้าหมื่นคอร์สห้าหลักของตัวเองนี่ใช้เวลาถึงสิบสองเดือนเต็มด้วยกันหากว่าก็แนะนำให้คุณก็คือ ต้องการให้คุณเนี่ยออกคอร์สห้าหลัก ภายใน สามถึงสิบสอง เดือนนะคะก็ก็ ภายใน สามถึงหก เดือนนะคะก็คือต้องการให้คุณย่นระยะเวลาแทนที่จะรอยังไม่ต้องใช้เวลาสิบนานถึงสิบสองเดือนเลยทีเดียวก็สนับสนุนให้คุณตั้งเป้าอยู่ที่ สามถึงหก เดือนนะคะ ก็ หากคุณต้องการทำธุรกิจขายคอร์สออนไลน์ห้าหลักก็ไม่เปิดรับนักเรียนรุ่นที่หนึ่งจำกัดแค่ห้าคนเท่านั้นนะคะก็รายละเอียดจะอยู่ใน description ถ้าคุณสนใจลงเรียนโปรแกรมนี้ซึ่งมันก็เปิดเป็นนักเรียนรับนักเรียนรุ่นแรกจำกัดแค่เพียงแค่ห้าคนเท่านั้นนะคะแล้วก็ ก็สอนการขายคอร์สออนไลน์ห้าหลักแล้วก็เป็นคอร์สออนไลน์ก็คุณสามารถจะเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีอัปเดตเรียนได้ตลอดชีพเลยแล้วก็มี coaching สอนหนึ่งต่อหนึ่ง ถึงสิบสองเดือนเต็มถ้าคุณชำระเงินเข้ามาภายในวันที่ห้าเดือนหน้าก็ coaching จากสิบสองเดือนก็จะเป็นสิบห้าเดือนก็มีโบนัส มูลค่า ห้าหมื่น บาทด้วยก็ลิงก์จะอยู่ใน description คุณสามารถจะคลิกดูวิดีโอคลิปนี้ได้ก็ความยาวแค่แปดนาทีเท่านั้นนะคะ ก็หรือว่าหากว่าคุณสนใจที่จะพูดคุยเรื่องรายละเอียดก็สามารถติดต่อเมย์มาได้ทาง ไลน์ แล้วก็ต้องขอเตือนนิดนึงคุณจำเป็นจะต้องพอมีงบนิดนึงถึงจะลงเรียนคอร์สนี้ได้ค่ะเพราะว่าไม่ต้องสอนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะก็สิบสองเดือนเต็มก็เป็นสิบห้าเดือนนะคุณชำระเงินภายในวันที่ห้า เดือนมกราก็ มีโบนัสมีในใน ก็เป็น วิดีโอคลิปนี้ก็อธิบายรายละเอียดนะคะ ก็ ถามคนต้องการจะทำเงินจะให้เร็วที่สุดจากธุรกิจออนไลน์จากการขายคอร์สออนไลน์มันก็รวบรวมเอาประสบการณ์ก็ทำมาถึง ห้า ปีเต็มแล้วนะคะ ก็นำประสบการณ์ที่ได้ที่จะมีจุดไหนที่ได้ผลเคล็ดไหนได้ผลก็มาแบ่งปัน แล้วก็จุดไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็มีสอนด้วยค่ะ ก็เป็น เหมาะสำหรับคนที่พอมีงบและคนถามคนต้องการขายคอร์สห้าหลักหรือว่าขายคอร์สออนไลน์อยู่แล้ว ต้องการที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเอง ต้องการจะออกคอร์สห้าหลักก็ สามารถติดต่อเมย์มาได้ทาง ไลน์ แล้วก็ถ้าคุณสนใจดูวิดีโอคลิปนี้ก็ลิงก์จะอยู่ใน description เช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในการสำหรับวันนี้มีคำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ